วันนี้เรามาเยี่ยม เอ่อ คนที่มาสมัครงานกับพี่อิ๋วนะคะ งานต่างประเทศก็คือส่งแต่ไต้หวันประเทศเดียวเนาะ ก็คือ
แต่หลังใดหลังนี้วะ
มาเยี่ยม
โอ้สวัสดีครับ
ชื่อวุฒิวุฒิพงษ์ชาแก้ว
วุฒิพงษ์ค่ะ ป้าไก่ไก่ว่าสิได้เบิ่งหมอลำอยู่เมื่อกี้
สมัครงานกับพี่อิ๋ว
เอาอยู่อันหนองบัวลำพูตรงไอ้
โอ้มื้อคืนเนี่ยบ่
อย่างนั้นอะไรสวนบอก
พี่อิ๋วเข้ามาเยี่ยมที่บ้านเลยนะคะ
มื้อคืนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้นี้
<laughs>
เอามื้อนี้ก็มีบ่
อ๋อ
มีว่าเดี๋ยวขากลับสิแวะอยู่ก็เลยพากันหาวดอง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 มาอยู่
มีมีหมอลำ นี่จ้าโอ้ยเอาเอาลงให้คอยแน่อันวุฒิพงษ์ชาแก้วนะคะ
เอามานั่ง
สมัครลงงานกับพี่อิ๋วสมัครออนไลน์
เออแมนสัมภาษณ์กับแม่สัมภาษณ์น้องแล้วนะพี่อันเป็น
สมัครออนไลน์จ้า
จี้ไฟไม้จะตกใจ
<laughs> อย่าอย่าตกใจ
พี่นึกว่าแต่งหน้าวะสิ
นั่งก่อนเลยครับ
อ่า
เอานั่งพี่ก็ได้
อันนั้น
นั่งจ้านั่งจ้า
ไป
เออดีเนาะเฮ็ดแบบบอนกั้นหัวทั้งหน้าแต่ว่าบ่กั้นตรงนี้เฮ็ดดีเนาะ
ครับ
ก็เฮ็ดแบบนี้ก็ดี
พี่น้องกัน
พี่น้องถือกันก็เป็นจั่งซี้แหล้ว
กันผิดกันกับกั้นรถสิ
วุฒิพงษ์ชาแก้วจ้า
พี่น้องถือกัน
บ่ถือกันเฮ็ดจั่งใดก็ยาก หญ้าเส้นเดียวก็กลายกันน่ะบ่ได้เดะ
สัมภาษณ์น้องเนี่ย
สมัครงานโรงงาน
ระยะไปใกล้ๆไปใกล้ๆไปใกล้บ่ได้ยินบ่มีไม้บ่ได้เอาไม้มา
รู้จักพี่อิ๋วได้จั่งใดจ้ะเนี่ย
ออนไลน์ครับ
ออนไลน์
ครับ
เออเห็นพี่เห็น
เบิ่งเบิ่งในเพจบ่จ้าหรือว่าใน
มีหมู่ครับมีหมู่เคยไปครับ
ว่านึกว่าเห็นสองคนนี้เต้นติ
โอ้หมู่ หมู่หมู่ไปกับพี่อิ๋ว
ครับ ครับ
แล้วก็เลยนั่น
โอ้หมู่ชื่อหยัง
สุรเดชครับสุรเดชคอนดู
โอ้สุรเดชคอนดู
เจ้าบ่รู้จัก
โอ้ฮู้ฮู้ฮู้พี่อยู่ฮู้จักอยู่อ๋อไปอยู่อยู่บ้านนี้หว่า
มีมีสองคน
มีสองอยู่
นี่บ้านนี่ล่ะแต่ว่า
แถวนี้
อ๋อ
เพิ่นอยู่ทางใต้
อ๋ออ๋อเออถ้าสุรเดชคอนดูฮู้จักอยู่
ใต้มันเป็น
ครับไอ้
อืมหมู่
ณัฐวุฒิสุรเสนครับ
เออฮู้จักฮู้จักณัฐวุฒิสุรศรีเออพี่ฮู้จักเบิดอ๋ออยู่บ้านนี้หมู่
อืม
จ้าอยู่นำกันล่ะเพิ่นได้ได้ได้รู้จักนำหมู่ล่ะ
บอก อืมซุมื้อนี้คนตัวคนต้มหลายบ่ต้องซองมันนี่ก็ได้อันหน้าบ่แข็งแรงไอ้ซุมื้อนี้คนมันตัวต้มก็หลาย
แต่โอเค
จ้าแม่นอยู่
ต้องต้องระวังแดมาไอ้ล่าสุดนี่ก็ถือตัวไอ้ออสเตรเลียบ่สี่ร้อยคนบ่
แม่น
คนละแสนห้า
แคนาแคนาดาก็แสนห้า
แคนาดาก็แสนห้า
ครับ
เพราะว่าคนสิฟังแต่รายได้เขาก็สิว่าไต้หวันไปหยังได้หน่อยเราต้องระวังกลายเป็นว่าอยากได้หลายแต่เจ้าของก็เสีย
ถึกต้มถึกตั๋ว
อืม
อืมเสียเงินเป็นหนี้เป็นสิน
พี่ก้อยมานั่งข้างน้องแหน่สัมภาษณ์น้องแหน่
เดี๋ยวคนเห็นใบสมัครพี่ก้อย
เออสัมภาษณ์น้อง
อันนี้จี้หน่อยเดียวหรือบ่หลายเนาะอันนี้
สัมภาษณ์
หนา
เจ็บเก่ง
น้อง
ไล่แม้ว่าอยากเขากอง
เออแม่นอยู่
เอ๊ะบ่เป็นหยังอะ
พากันไปงานอันนั้นอยู่อุดรแล้วไปไปเต้มันอิหยังก็
แต้มสีแมงวัน
เออขี่แมงวันออก
เตรียม
น้ำ
เต็มหน้าอยู่พุ่นเสียบเสียบก็เลยมาบ่แม่นหยังดอกอันพี่อันนั้นสิหาเวลาเข้าไปเยี่ยมอยู่พุ่น
ครับ
ไปอันพี่เฮาอันบ่ได้เว้าเดี๋ยวพี่สิบอกว่าของที่สิให้เตรียมไปน่ะบ่ให้เอามาม่าหมูสับแต่มาม่าเอาไปได้อยู่เด้แต่ว่าหมูสับน่ะบ่ได้
อืม อืม อืม
มาม่าหมูสับน่ะบ่ได้เด้อหมูยองหมูยอกุนเชียงอาหารทุกชนิดก็คือบ่ได้เลยตัดออกไปเลยแต่ว่าอันที่เอาไปได้อันอันปลากระป๋องน่ะพอได้อยู่เอาไปแก้ขัดน่ะกับมาม่าเป็นถ้วยเอาไปรดเด้อเพราะว่าจังได้เฮาก็กินข้าวไต้หวันน่ะบ่แซ่บส่วนเฮาสิปรับตัวอีหยังได้
อืม จ้า
ปกติผู้ใดที่ไปบินจะต้องไปหาพี่ก่อนพี่ก็สิอบรมแบบนี้แหละแล้วก็ปลั๊กไฟที่เตรียมไปมันสิเป็นปลั๊กแบบเอ่อ แบบแบนบ่แม่นแบบกลมบ้านเฮาเด้
ครับ
รู้จักแบบแบนๆแปะๆนะ
ครับ
เออแปะๆนะเห็นบ่
ฝั่งนี้ฝั่งนู้นคนนี้
อันถ้าสมมุติว่าสองหัวมันก็แปะสองอันคันมันเป็นสามหัวหัวหนึ่งมันก็สิเป็นกลมๆเอออันแปะก็เออหมายถึงว่าเฮาเตรียมไว้เนาะแล้วก็คนสิมักลืมเอาไอ้นั่นไปรองเท้าแตะไปใส่อาบน้ำเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
เอ่อสิใส่แต่ผ้าใบไปแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ ผ้าใบเฮาพกไปได้บ่ผ้าใบ
ได้เอาไปเปลี่ยนเพราะว่าจั่งซี้ลางเทื่อเฮาย่างไปแล้วมันเปียกพอเปียกแล้วมันมีคู่เดียวแล้วมันอับอับอับชื้นเนาะแล้วก็รองเท้าแตะเอาไปลางเทื่อลางคนก็เอ่อบ่ถนัดอาบน้ำแบบเอ่อฝักบัว
จ้ะ จ้ะ อืม
ก็เอาขันไปก็มีให้เอาไปแต่ผ้าห่มเนี่ยบ่ต้องเอาไปเด้แต่ว่าพวกนี้มันมีอยู่แล้วเขามีให้เบิดแล้วก็ซื้อเอ่อพี่บ่แน่ใจว่าห้องอันนี้เขามีห้องมีให้บ่ซื้อผ้าม่านที่ว่าอยู่ตลาดนัดน่ะที่ว่า
อืม
ตรงตรงไปเลย
มันเป็นผืนละร้อยน่ะผ้าห่มบางๆก็ได้จักผืน
ตรงไปขวามือ
ตรงเข้าไปอยู่
เอาไปกั้นตรงเตียงสองชั้น
เลยประตูไปขวามือ
แต่พี่บ่มั่นใจว่าเป็นเตียงสองชั้นบ่เพราะว่าหอพักหม้องนี้น่ะพี่จำบ่ได้
ครับ
พี่จำบ่ได้พี่จำบ่ได้ทุกหม้องแต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นแบบสองชั้นเนาะไอ้หมายถึงว่าเตียงมันเตียงทหารน่ะเคยเป็นทหารบ่
คือ
เพิ่นติดทหารล่ะติดทหารแล้วออกทหารแล้วบ่ได้เฮ็ดงานอยู่เทศบาล
เออ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบสี่ปีจ้ะ
ยี่สิบสี่
โอ้ยอายุน้อยๆยังบ่มีแฟนว่ะ
จ้ะ
เออ
ได้เพิ่นออกทหาร
ไอ้ ซื้อที่ว่ามันเป็นผ้าม่านหน่อยบ่แม่นผ้าม่านดอกแบบที่ปิดปิดตรงที่ว่าเฮานอนนึกภาพออกแม่นบ่
ครับ
เพราะเฮาเคยนอนแต่ว่าอันนี้พี่เว้าเผื่อไว้ซื้อพี่บ่มั่นใจเนาะแล้วก็อันคนสิมักลืมอันนี้อีกเอาแต่แก้ไข้แก้หวัดไปสิลืมยาแก้ไอ
ครับ
อืม
แก้ไอกับเอ่อพลาสเตอร์ยาแดงแผลสดจังซี้น่ะอันพวกนี้ก็พกไปจักหน่อยแด่มันบ่เป็นแล้วก็ยาแก้เจ็บท้องที่มักลืมคนส่วนมากสิเอาแต่อั่นแก้หวัด
จ้ะ
แก้ไข้ยาพาราไปไปแค่นี้แล้วลืม
พาพาลาไปได้อยู่บ่จ้ะ
ได้เบิดจ้ะได้เบิดบ่ได้แต่บ่ได้แต่
อีหยังอันคอลลาเจนอีหยังคอลลาเจนอีหยัง
บ่ได้บ่ได้แต่ทิฟฟี่ดีคอเจน
ไม่ได้บ่ได้บ่ได้
เออทิฟฟี่บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้
ทิฟฟี่ดีคอเจนบ่ได้เอาอั่นเอาแบบบ่ง่วงเด้อไต้หวันมันสิมีมื้อหนึ่งสามฤดูเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ลมแต่ว่ามันสิเป็นละอองฝนแบบถูกหัวปุ๊บเป็นหวัดโลดเป็นซื้อยาแพ้อากาศแบบไม่ง่วงน่ะ
อืม
เป็นเม็ดน้อยๆขาวๆน่ะไปนำแล้วอันนี้อันนี้แนวจำเป็นที่มาบอกเด้นี่เพราะว่าไปแล้วเฮาอย่าไปอาศัยว่าเฮาสิไปหาหมอตลอดเวลาอยู่พู้นน่ะคันบ่ร้ายแรงอย่าไปเพราะว่าไปมันได้เสียเงินเดะ
จ้ะ จ้ะ อืม
ไปคือเสียเงินโลดบ่แม่นว่าบ่เสียเสียในราคาต่างด้าวเฮาไปถูกกฎหมายก็แม่นอยู่แต่ว่าเฮาก็ได้เสียคือเก่า
อืม
อันนี้แล้วก็พวกเอ่อเสื้อผ้าอยู่โรงงานน่ะเขาเจ้าสิมีชุดฟอร์มแต่มีให้บ่หลายเฮาก็เตรียมโอ้พี่อิ๋วบ่ได้เอาเสื้อนั้นมาให้เนาะเดี๋ยวเอาให้ทีหลังเสื้อเออเดี๋ยวพี่พี่อิ๋วมีหมู่อยู่หั้นอยู่สิเขาเอาเสื้อเอาไว้ไปใส่ทำงานน่ะเป็นเสื้อแขนยาวเสื้อปุ๋ยก่อสร้างหั้นนะที่เฮ็ดไว้เอาให้ไปใส่เอ่ออันที่สิบอกให้เอาไปก็มีส่ำนี้ล่ะ
แต่โรงงานเขาไม่ได้ใส่
แต่โรงงานบ่ค่อยได้ใส่
อืมส่วนใหญ่มีแต่ก่อสร้าง
บ่แต่ว่าให้ ส่วนมากก่อสร้างบ่ได้ลางคนก็ได้ใส่อยู่มันเปื้อนอ๋อปลอกแขนนะเด้อปลอกแขนปลอกแขนซื้อนำตลาดนัดน่ะ
โอ้อันอันขาวๆอันเป็น
ก็อันนี้คือเผื่อไปซื่อๆเฮาอยู่ยังบ่ฮู้ว่าน้องสิได้อยู่แผนกใดนะเอ่ออีโม่ง
ดำๆ
หนาวเด้หนาวนี่ไปเนี่ยหนาวหนาวได้ประมาณลบประมาณห้าองศาหนาวหนาวเข้าหนาเลยได้เวลาหนาวนี่เออหมวกอีโม่งน่ะเอาไปโลดหมวกธรรมดาก็ได้แต่คันเป็นคนขี้หนาวกับอีโม่งโลดแหละอยู่แนะนำซาวบาทนึงเนาะ
ครับ
อืมแล้วก็ถุงเท้าหั่นล่ะที่ต้องเตรียมไปอันคันเป็นอีหยังอีกอะที่อยากให้พกไปขนมลูกอมแก้วินยาหม่องยาดมก็เอาไปนำในเด้อ
ครับ
เออเอาไปดมพวกยาหอมอีหยังน่ะจังซี่ล่ะครับครับอย่างเดียวเนาะลืมเลยน่ะพี่ไปแล้วลืมเนี่ยน่ะ
จะจำได้บ่บุครับครับ
ฮะ
เบิ่งในนั่นในที่ส่งรายละเอียดมา
เออที่พี่ส่งมาอย่าเอากระท่อมไปเด้อตายรับแนวเด้อพี่ซอยบ่ได้เด้อบอกไว้ก่อนอันที่สิบอกอีกอันนึงย้ายงานบ่ได้ไปฮอดย้ายแผนกบ่ได้แล้วแต่เขาสิให้อยู่แผนกใดเด้ออยู่บ่ได้กลับไทยอย่างเดียวเว้ากันตรงๆจังบ่ผิดกันบอกกันแบบนี้เลยจ้ะจังบ่ผิดกันมันเป็นกฎหมายบ้านเขาเออจ้ะย้ายงานบ่ได้
บ้านนี้ก็ย้ายบ่ได้ คันเฮ็ดงานหม้องหนึ่งแล้วสิออกไปหม้องหนึ่งก็ต้องลาออกกันคือกัน
อืมเพิ่นว่าเพิ่นได้ไปกับผู้หนึ่งอยู่ไสเกาะชัยภูมิบ่
แม่นค่ะ
บ่มีหมู่อยู่บ่
แม่น
เออเพิ่นว่าที่ได้ไปหม้องเดียวกันว่าซั่น
อ๋อคนที่สัมภาษณ์แทนพี่น่ะเป็นหมู่พี่เขาเป็นล่าม
ครับ
เวลามีหยังน่ะติดต่อเขาได้เว้าเจ๊กบ่ได้น่ะโทรหาเราได้
ครับ
โทรหาเขาเวลาเราอาศัยคนที่อยู่ไต้หวันบ่ได้
คน
คือคือเราก็บ่ได้ถิ่มเด้ให้ติดต่อได้ตลอดเด้อ
คนที่เจอวันวีซ่าแหละ
ไอ้คนเออเพราะว่า
เมื่อที่เจอวันวีซ่าน่ะ
ที่อามี่น่ะ
คนที่สมัครเอ้ยคนที่สัมภาษณ์มันน่ะเป็นล่ามผู้ชาย
บ่บ่อามีพี่ให้พี่อามีสัมภาษณ์ให้กับพี่พินิจ
บ่มื้อที่อั่นมื้อที่น้องสัมภาษณ์น่ะจะมีผู้ชายนำแต่ว่าคนที่ติดต่อได้กับพี่ผู้หญิง
เพราะว่าเป็น หัวหน้า
เออ
งานอยู่ไต้หวัน
อยู่ไต้หวันเพราะว่ามื้อนั้นที่ข้อยเข้าสัมภาษณ์นำอะ
อ๋อแม่นบ่ เออคันคันคันงานอันนี้ดีอยู่ซะน่ะเออ
เออ
คันงานอันนี้ดีอยู่อันบัดนี้ดีบ่ดีอยู่ได้บ่ได้ก็อยู่ที่ตัวเราฝึกฝนเอาเด้อเพราะเราอายุน้อยพี่ไปนอกครั้งแรกอายุส่ำเราเด้
อืม
ให้ซุมื้อบอกตรงๆเลย
อ่าฮะ
อย่างแรกเลยคือฮอดบ้านลำบากแล้วก็กินอยู่นอนรวมกัน
ก็อดเอาตัวสมอยากไปเนาะ
บ่แม่นว่าอยากไปไปฮอดแล้วมันมันเราบ่ได้ลึงที่สิอยู่แบบนั้น
เออเพิ่นจะ เออ อืม
เฮ็ดแต่งานแล้วบ่ได้ไปไสแล้วก็ถูกกดดันความรู้สึกเรารู้สึกถูกเอาเปรียบแต่ที่จริงแล้วเขาก็บ่ได้เอาเปรียบเขาก็ใช้งานเราแบบเราไปเป็นต่างด้าวนั่นล่ะ
อืม จ้ะ
เออมันก็อยู่ที่โอ้ซั่วอยู่สิผ่านโอ้สามสี่เดือนห้าเดือนอยู่เดะ
จ้ะ
ให้ซุมื้อกินข้าวก็บ่ได้พี่น่ะตำบักหุ่งก็บ่มีอยากตำบักหุ่งตอนพี่ไปน่ะ